สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเราก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการลบนะครับนะเอฟเฟกต์นะครับนะสติกเกอร์แล้วก็ Transition นะครับใน CAPCUT for PC ทำยังไงนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วนี่ผมแนะนำการใส่เข้ามานะครับนะการใส่เข้ามา ในวิดีโอนะครับ ซึ่งการใส่ก็ กดนะครับนะเลือกปุ่มที่เราต้องการจะใส่นะครับ เช่นจะเลือกสติกเกอร์เลือกเอฟเฟกต์ เลือก Transition พวกนี้นะครับแล้วก็การใส่เข้ามาในวิดีโอนะครับ ก็แค่ทำการ คลิกเมาส์ เลือกวิดีโอที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ลากเข้ามาวางนะครับ ลากเข้ามาวาง ถ้าเป็น Transition ก็เอาไปแทรกระหว่างวิดีโอนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ถ้าเป็นเอฟเฟกต์นะครับนะก็เลือกนะครับ แล้วก็วางในวิดีโอเลยนะครับ ส่วนสติกเกอร์นะครับนะสติกเกอร์ก็เลือกนะครับ แล้วก็วางนะครับเข้าไปบนไทม์ไลน์นะครับใน ในวิดีโอนะลักษณะนี้นะครับ ทีนี้การลบออกนะครับเผื่อเราใส่ ใส่ transition ใส่เอฟเฟกต์ใส่สติกเกอร์เข้ามาแล้วนะครับนะแล้วเราต้องการที่จะลบออกนะครับนะหรือใส่อันใหม่เข้าไปนะครับ วิธีการนะครับก็ สำหรับการลบ สติกเกอร์นะครับนะก็ลบง่ายๆนะครับนะแค่เอาเมาส์ไปคลิกนะครับ ตรงสติกเกอร์นั้นๆนะครับ ถ้าต้องการปรับขยายนะครับ ก็ กดเมาส์ค้างนะครับ แล้วก็ลากวางลากแล้วก็วางนะครับนะ มันก็จะแสดงตามที่เรา เรากำหนดนะครับนะลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ต้องการลบนะครับ ก็แค่เอาเมาส์ไปคลิกนะครับ ตรง สติกเกอร์นั้นๆนะครับ แล้วก็กดปุ่ม ถังขยะตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ตัวสติกเกอร์ก็จะถูกลบออกไปนะครับในในไทม์ไลน์นะครับ ทีนี้การลบเอฟเฟกต์ทำยังไงนะครับนะเวลาเราใส่เอฟเฟกต์เข้ามานะครับ จะสังเกตว่าวิดีโอของเรานะครับ มันจะมีตัว เอฟเฟกต์โชว์นะครับ แต่ละอันนะครับ อย่างวันนี้ก็จะมีตัวเอฟเฟกต์อยู่นะครับ ตัวนี้ก็มีเอฟเฟกต์อยู่ ตัวนี้ก็มีเอฟเฟกต์อยู่ ทีนี้การจะลบนะครับ ก็แค่เอาเมาส์ไปคลิกนะครับ ตรงหัวตรงคำว่า slide special effect อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ คลิกตัวนี้นะครับนะคลิกตรงเอฟเฟกต์นะครับนะแล้วก็กดปุ่ม delete นะครับ ลองเนี่ยตัวเอฟเฟกต์ก็จะถูกนำออกไปจากวิดีโอนั้นๆนะครับ สังเกตว่าเวลาเราเอา ลองลองเล่นวิดีโอดูนะครับ เลื่อนไปนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์ครับมีแต่สติกเกอร์ด้านบนนะครับ คลิกตัวนี้ก่อนนะครับนะคลิกตรงคำว่า Effect นะครับที่อยู่บนวิดีโอนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม delete นะครับนะ ถ้าจะใส่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ไปเลือก Effect นะครับ แล้วก็เลือก เอฟเฟกต์วิดีโอนั้นๆนะครับนะแล้วก็ลากนะครับปล่อยวางเข้าไปในวิดีโอนะครับ ก็จะมี เอฟเฟกต์ติดเข้ามานะครับในวิดีโอนะครับ ส่วนการลบ transition ทำยังไงนะครับ transition ก็คือการเปลี่ยนวิดีโอไปตัวหนึ่งไปตัวหนึ่งนะครับ มันก็จะแสดงออกมานะครับ ตัวนี้สามารถที่จะลบได้นะครับ โดยการท่านลอง เอาเมาส์ไปเลื่อนตรงนี้นะครับนะตรงสเกลนะครับในไทม์ไลน์นะครับขยายออกนะครับ จะสังเกตว่าวิดีโอของท่านนะครับ มันก็จะมี transition ระหว่างวิดีโอนะครับ เวลาเปลี่ยนนะครับ มันก็จะแสดงออกมานะครับ เนี่ยนะครับ วิดีโอเราก็จะเปลี่ยนตาม transition นะครับ ทีนี้หากต้องการที่จะลบออกทำยังไงนะครับ ก็คลิกตรง transition นั้นๆนะครับ แล้วก็กดปุ่ม delete ตัวนี้นะครับ หรือกดปุ่ม delete ใน ในคีย์บอร์ดก็ได้นะครับนะ ลบออกนะถ้าจะใส่ใหม่ก็คลิกนะครับ แล้วก็ ลากเข้ามาใหม่นะครับ ปรับแต่งตรงนี้นะครับ จะให้แสดงนานแค่ไหนนะครับ ทีนี้ก็ลอง ไล่ดูนะครับ แล้วก็ลอง play ดูนะครับ อันนี้ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับนะเพราะว่าตามตามระยะเวลาที่เรากำหนดนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของการ ลบ สติกเกอร์เอฟเฟกต์แล้วก็ Transition นะครับในวิดีโอทำยังไงนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ